Channel กลับมาพบกันอีกแล้วครับ มื้อนี้พ้อกันตอนค่ำๆ นะครับ ไปหาหว่านแหนะครับ ไปตอนเพิ่นลงแล้วนะครับ เพิ่นลงแล้วไปหาขี้เก่าเพิ่นนะครับ ไปหว่างบ่าย 3 กว่าๆ นะครับ ไปหา 4 โมงแลงนะครับ หว่านบัดนี้เจ้าหนองเพิ่นมาไล่ขึ้นนะครับ เพิ่นว่าให้ขึ้น 5 โมงแลง ผมเลยหนีมาครับมื้อนี้ ได้ปลานิลนะครับ นิลใหญ่แม่หนึ่งกับนิลน้อยนะครับ สี่ห้าโตกับตะเพียนตัวหนึ่งนะครับ บัดนี้มาเบิ่งปลานิลตัวนี้ครับ อันนี้ที่ยังลาบปากบ่จักนะครับ ถืกตัวบักใหญ่นะครับ พี่น้องนะครับ มาชั่งเบิ่งนะจักกิโลนะครับ สิลองเบิ่งนะครับ อันนี้น้ำหนักรวมก่อน น้ำหนักรวม 3 โลครับ 3 โล <laughs> ถ้าหักออกก็จะประมาณจัก 2 โลครึ่งนะครับ เดี๋ยวสิชั่งเฉพาะปลานิลเบิ่งมันหนักโลจักกิโล ปลานิลใหญ่ครับ แม่นี่ถืกแหเกือบขาดนะครับ ต้องเสียงครับ แม่บักใหญ่เลยครับ เบิ่งเด้อครับ แม่นิล ปลานิลแม่นี่ โอ้ พี่น้องครับ ใหญ่ครับ โล 6 ขีดนะครับ ปลานิลใหญ่แม่นี่นะครับ ถืกนะครับ ตอนนี้ถ้าอยู่ท้องบางพื้นที่ ถ้าเป็นปลานิลของอันฟาร์มเพิ่นก็โลละเท่าไหร่ครับ 65 บาท 70 บาท 80 บาท อันนี้ก็โลกว่านะครับ มื้อนี้เพิ่นลงปลาบัตรแพ 400 บัตรฝั่ง 200 บาทนะครับ แต่ว่าผมบ่ได้ไปนะครับ ติดภารกิจนะครับ ก็มาช่วงแลงๆ นะครับ ตอนหว่านแหบ่ได้เอาโทรศัพท์ลงไป อันนี้มาฮอดบ้านแล้วก็คิดฮอดพี่น้องก็เลยเอามาถ่ายให้เบิ่งนะครับ อันใหญ่ครับ ตัวนี้โล 6 ขีดนะครับ ไปบัตรฟรีนะครับ ช่วงเพิ่นขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าไทบ้านเพิ่นมาไล่ขึ้นก่อน <laughs> เลยได้ขึ้นนะครับ มันค่ำพอดีนะครับ อันนี้ก็พี่น้องนะครับ เฮ็ดหยังกินดีครับพี่น้องครับ แม่นี่ใหญ่อีหลีครับ โล 6 ขีดนะครับ ถืกแห แห 6 เซนนะครับ หมานอยู่ครับพี่น้อง บ่ได้เสียจักบาท แต่ว่าหังได้ขับรถไปนะครับ ห่างประมาณจัก 5-6 โลจากบ้านนี่แหละครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เป็นปลานิลนะครับ ยังฟุกอยู่ครับ ถืกแห หมานอยู่ครับมื้อนี้ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ฝากกดติดตามนะครับเด้อ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ